แคชเมียร์หิมาลัย การเดินทางสุดขอบฟ้า ที่ทำให้เราได้ข้อสรุปของการค้นพบภายใน เป็นการค้นพบจิตสำนึกใหม่ เป็นความรู้สึกที่ทำให้เราเข้าถึงความรู้สึกของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความสงบและการตื่นรู้เบิกบาน การเดินทางมาวาร์ปจิตที่แคชเมียร์กับพวกเราที่เป็นผู้แสวงหาความสำเร็จ และความรู้ทางจิตวิญญาณทุกคน กลายเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราสามารถจุดไฟในชีวิต หรือเปิดสวิตช์แห่งความสำเร็จไปสู่เป้าหมายที่เราปรารถนา นั่นหมายถึงความละเอียดอ่อน ความสุขุม ความรอบคอบ ความใจเย็น ความปราณีต และความสุขที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ ทั้งหมดนี้คือศิลปะของการค้นพบความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ และที่แคชเมียร์หิมาลัย มันคือความใฝ่ฝัน ที่ทำให้เราได้ค้นพบชีวิต ที่เราเป็นผู้เลือกและได้คิดตัวเองอย่างลึกซึ้ง มันเป็นกระบวนการของความสำเร็จ ที่ทำให้ผมรู้ว่าเราสามารถค้นพบความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายได้ด้วยการค้นพบตัวเอง ใช้ชีวิตเพื่อให้โลกได้จดจำ ใช้ชีวิตแบบผู้ที่เป็นผู้สร้างและเขียนตำนานให้กับตัวเอง ไปให้สุดขอบฟ้า จักรวาลยิ่งใหญ่เพียงไร หัวใจของเราก็ยิ่งใหญ่เพียงนั้น และนี่คือการเดินทางสุดขอบฟ้าที่แคชเมียร์หิมาลัย การวาร์ปจิตเพื่อค้นพบกระบวนการแห่งชีวิตที่ล้ำลึกและสุดยอดที่สุดที่เราค้นพบชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง